อันนี้หน่อไม้มีหน่อไม้นะคะมีหน่อไม้กับไม่หน่อไม้ค่ะ
นี่หน่อไม้ คือที่เขาแยกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือใส่หน่อไม้ถ้าใครชอบทานหน่อไม้ทานครบเครื่องก็อยู่ในหม้อนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าไม่หน่อไม้ค่ะ
และอันนี้คือ ไม่หน่อไม้ก็
อันนี้ค่ะ
เอาในนี่ที่ผมบอกว่าเครื่องในเนี่ย คือเครื่องที่เขายัดข้างในนี่เขายัดกันเต็มๆอย่างนี้เลยเนี่ย คนเขาติดใจตรงนี้ฮะแล้วเขาให้ไปหมดนะเขาไม่มีกั๊กเอาไว้เนี่ยฮะเครื่องในเนี่ย เรียกว่าไม่ใช่ยัดแบบเคลือบๆนะยัดเต็มตัว นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ วันนี้มาเดินหาซื้อกระเพาะปลากินฮะมาใกล้ๆที่กระเพาะปลาเจ้าที่ผมรับประทานประจำฮะนี่อยู่ตรงนี้เลย ผมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกทิศทางเพื่อนๆก่อนที่เห็นเนี่ย โรงพยาบาลธนบุรีฮะ และนี่ก็อยู่ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีมาทำคลิปหลายครั้งแล้วถ้าเพื่อนๆเคย ดูคลิปเก่าๆของผมนะตอนเย็นตอนเช้าก็จะเป็นตลาดแต่นี้ตอนสายๆนี่เที่ยงแล้วล่ะ ผมพาพี่โอโดมา แล้วก็ มี FC ถามผมหลายครั้งแล้วว่าที่ผมเคยทานกระเพาะปลาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่ครับ เนี่ยมาดูก่อนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสองท่านเจ้าของร้านกระเพาะปลาจะชื่อว่าอะไรกระเพาะปลา
คุณรวยค่ะ
คุณรวยกระเพาะปลาคุณคอสลุนอนเนนคุณแล้วก็รวย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับขายอยู่ตรงนี้นี่เอามาเพื่อนเพื่อนมาดูภาพ เป็นกระเพาะปลาที่ขายอยู่ทุกวันนะฮะที่ผมกับพี่โดโด้ทานกันอยู่ทุกวัน นี่ครับ มาดูในหม้อ
อันนี้หน่อไม้มีหน่อไม้นะคะมีหน่อไม้กับไม่หน่อไม้ค่ะ
นี่หน่อไม้ คือที่เขาแยกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือใส่หน่อไม้ถ้าใครชอบทานหน่อไม้ทานครบเครื่องก็อยู่ในหม้อนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าไม่หน่อไม้ค่ะ
และอันนี้คือ ไม่หน่อไม้ก็
อันนี้ค่ะ
เอาอันนี้
แต่ละก็มีเครื่องมีไก่มีไข่มีเครื่องในมีตีนไก่
มีไก่มีเครื่องในถ้าเวลาสั่งบอกไม่เอานั่นไม่เอานี่ก็ตักให้ได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตักให้ได้เลยเนี่ยมาดูร้านเขากว้าง ภาพอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มีแบบ
มีใส่เส้นหมี่ด้วยค่ะ
เส้นด้วยนะ มีเส้นถ้าเกิดจะเอาใส่เส้นด้วยแล้วก็เราก็บอกว่าเอาเส้นหรือไม่เอาเส้นก็มีแยกเส้นไปให้ นะครับ นี่ ขายทุกวันใช่ไหมฮะ ตั้ง
ยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
ยกเว้นวันจันทร์วันจันทร์ก็
เช้าไม่เกินบ่ายโมง
บ่ายโมงก็จะหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่ามีหลายสาขานะคะ
ถนน
มีสาขาพุทธวิลล่าแล้วก็สาขาตลาดพระราม 5ค่ะ
ครับครับ เนี่ยมาดูบรรยากาศดูพี่เขาตักขายแบบนี้ แล้วนอกจากนั้นเห็นบอกว่ามีขายออนไลน์ด้วย
มีออนไลน์ด้วยค่ะ search ไปที่กระเพาะปลาคุณรวยเลยค่ะ
search ในช่อง
อ่า
ไลน์ก็ได้
ค่ะ
ในช่องGoogle
ใช่ค่ะ Google กระเพาะปลาคุณรวยค่ะ
ก็ได้ กระเพาะปลาคุณรวยก็จะเจอสั่งไปทานที่บ้านได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะถนนราคาตอนนี้ขายเท่าไหร่ยังไงฮะตอนนี้
ถ้าที่เนี่ยธรรมดา35พิเศษ 50แต่ว่าถ้าเกิดไป
ครับ
search ใน Google มันก็จะมีเป็นเซตเซตเซตเลยอะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเอาไป
เอาหน่อไม้ไหมหนู
ทำในคลิป
หนูหน่อไม้ไหมหนู
เนี่ย เวลาสั่งก็จะอย่างนี้ ก็จะตักขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
จะสั่งแบบไม่หน่อไม้จะสั่งกระเพาะล้วนสั่งเลือดล้วนได้หมดเลยค่ะ
นี่ครับนี่ ก็วันนี้เขาให้นั่งทานที่ร้านได้แล้วใช่ไหมฮะ เริ่มให้นั่งทานที่ร้านได้แล้ว
แยกไปต่างหากเลยไม่ต้องไปนั่ง
นี่ครับ อย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ 35 บาท
35
35 บาทเริ่มต้นที่35 บาท
ใช่ หน่อไม้หรือเปล่าคะ หน่อไม้เอาไหมคะ
นี่ครับนี่อย่างนี้เลยนี่
ธรรมดาพิเศษ
ที่ยังไง จ้า พิเศษ
เครื่องในทานไหมคะ
นี่ครับตักขายกันแบบนี้ เดี๋ยวของผมขอเหมือน50 บาทถุงหนึ่งไม่เส้นนะฮะ
ค่ะ
เส้นด้วยดีกว่าเอาเส้นด้วยเตี๋ยติดไปให้ FC เขาดูเดี๋ยวไปเปิดทานที่บ้าน
บาท ครับ
50 บาท1ถุงมีเส้นด้วยคือปกติเวลาผมมาซื้อประจำเนี่ยผมจะไม่เอาเส้น แต่วันนี้อยากจะให้เพื่อนๆเห็นก็เลยเดี๋ยวเอาเส้นไปแล้วก็ไปให้เพื่อนๆดูว่าใส่เส้นนี้เขาทำยังไงอะไรยังไงนะฮะ
ได้ถุง
เดี๋ยว ปกติเวลาผมมาซื้อผมไม่ได้ซื้อเท่านี้นะเผอิญวันนี้มาตอนกลางวันปกติผมจะทานมื้อเช้า ผมเนี่ย52 ถุงกับพี่โดโด้ไม่เส้น
ของผมไม่เอาเลือด
อุดหนุนขายดีนะครับ
เส้นด้วย
เนี่ยบอกไม่เอาเลือดไม่เอาอะไรก็ได้หมดนะฮะ
เส้นไม่เลือดนะพิเศษ
ของพี่สองถุงใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เท่าไหร่
70ค่ะ
2 ถุง
ค่ะ ไม่ในเล็กมีป่ะเพราะว่าอาจารย์ก็กินดีด้วย
ขายดีครับนี่ผมมาตอนเที่ยงเนี่ยเกือบหมดละวัน
บ้านนี้
แล้วอย่างนี้เกิดเขาจะออกร้านอะไรรับไหมฮะ
ติดต่อได้เลยค่ะเข้าไปในกระเพาะปลาคุณรวยสั่งได้เลยค่ะ
ติดต่อได้เลย งั้นตอนนี้ถ้าเกิดเบอร์บอกตอนนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัววิ่งไว้
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์
มี 085-183-6795 อันนี้สาขาหน้าธนบุรีนะคะ
ฮะ
แล้วก็ เดี๋ยวก่อนไอ้สาขาพูวิลล่าเบอร์อะไรวะ
ฟู้ดวิลล่านี่ก็คืออยู่ถนนราชพฤกษ์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสาขาตลาดพระราม 5
ตลาดพระราม 5นนทบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถนนนครอินทร์
ถนนนครอินทร์ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตรงนั้นส่วนติดต่อและโทรมาเบอร์นี้ก่อนละกันที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ย นะถามไต่ถามอะไรยังไง รับรองอร่อยแน่ฮะ
ตัวนี้ให้กินไม่เกิน20 คนมั้ง <laughs> ยังขึ้นสู่กฎกระบวนการอยู่
<laughs> วันนี้ขายเยอะไหมทุกวันนี้ขายคิดว่าเป็นปริมาณยังไงกี่หม้อนี้
ตีแล้ว
เฉพาะสาขานี้
สองหม้อสามหม้อเท่า
สามหม้อ
3หม้อนี้นี่หม้อแค่นี้เต็มนะประมาณเนี่ยเต็มเนี่ย
เนี่ยประมาณสามหม้อ เนี่ยครับ
3หม้อเนี้ย
ครับ
ขายตั้งแต่6 โมงเช้า
ไม่เกินบ่ายโมง
ไม่เกินแบบ
บ่ายโมงก็ อาจจะมาแล้วผิดหวังนะเฉพาะสาขานี้
เฉพาะสาขานี้ แต่ถ้าพูดวิลล่ากับอันนั้นถึง2 ทุ่มค่ะ
ถึง 2 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วทางนู้นเปิดกี่โมง
6 โมงเช้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อเปิด6 โมงเช้าเหมือนกันแต่อันนี้จะเลิกเร็วหน่อย นี่ครับของผม ไปนี่ครับ50 บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เขาก่อนเดี๋ยวไปเพื่อนๆไปดูที่บ้านครับไปดูที่บ้าน ได้แล้ว
ใช้เตาถ่าน
งั้นก็ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา
ที่นี่ใช้เตาถ่าน
นี่เตาถ่านด้วยนะฮะ
แบบโบราณ
แบบโบราณแบบโบราณ บรรยากาศแบบเตาถ่านอร่อยแน่นอนอร่อยไม่อร่อยแต่ผมกินประจำมาฮะเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เดินมาตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามี FC โทรมาถามนะ FC ที่โทรมาถามเรื่องกระเพาะปลาแล้วก็คุณพี่เจ้าของร้านทั้งคู่ได้ให้คำแนะนำไปคอมเมนต์มาด้วยนะ เป็นยังไง ที่ให้ติดต่อไปแล้วก็ฝากด้วยใครอาจจะอยู่ไกลก็ไปสั่งได้ทางออนไลน์คือกระเพาะปลาคุณรวยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวบอกเส้นทางตรงนี้ทีนึงตรงนี้เราจอดอยู่เรียกว่ามายังไงฮะ
ค่ะ อิสรภาพ 44 ค่ะเยื้องกับโรงพยาบาลธนบุรี 1 ค่ะ
นี่โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยอยู่นี่ธนบุรี1เขตบางกอกน้อยนะครับครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับเดี๋ยวไปชิมให้เพื่อนๆดูที่บ้าน โด บายบายก่อน
สวัสดีครับ
ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยอยู่ในหม้ออยู่ในหม้อ
อันนี้เสริม
เสริม
เพราะว่ามีออเดอร์พิเศษ ปกติหมดแล้ว
อ๋อปกติมาแล้วคืออันนี้เขาสั่งใช่ไหม
ไปนครสวรรค์ไปนครสวรรค์
ที่ไหนสั่งมาฮะเนี่ย
นครสวรรค์
นครสวรรค์แล้วไปส่งไงอ่ะ
ลูกค้ามาเอาโทรมา
อ๋อเขามารับเอง
ลูกค้ามาจากนครสวรรค์
นครสวรรค์มารับเองเลยอ๋อ ไงก็ติดต่อมานะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้ครับใกล้ๆกันนะฮะ ร้านไก่ย่างจ่าปรีชา ไหนๆมาแล้วอยู่ใกล้ๆกันเดินเลยมาจากร้านกระเพาะปลาหนุนร้านกระเพาะปลาอยู่ตรงนู้น เนี่ยร่มเขียวๆตรงนู้นนะฮะเดินเลยมาเนี่ยไก่ย่างจ่าปรีชาที่ในคลิปที่ผมบอกฮะเนี่ย เมื่อคราวที่แล้วไม่ได้เห็นร้านแต่จริงๆมีทำคลิปทางร้านแล้วล่ะอันนี้มันเลยผ่านมาแล้วก็เลยเดินมาเพราะว่า FC ก็โทรมาถามอีกก็แหละว่า เขาขายไหมขายกี่โมงใช่ไหมครับ ไก่ย่างจ่าปรีชาที่ชิมให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ เขาย่างกันอย่างนี้เลยย่างหอมๆแล้วก็มี FC เข้าใจผิดนะ พี่เจี๊ยบหรือเปล่าเมื่อกี้พี่เจี๊ยบเพิ่งมาซื้อบอกว่า มาถามหาเครื่องในเขาไม่ได้ขายเครื่องในนะฮะแต่ที่ผมพูดในคลิปว่าเครื่องในเขาอร่อยนะหมายถึงเครื่องที่ยัดอยู่ข้างในตัวไก่ เครื่องที่ยัดอยู่ข้างในตัวไก่ อร่อยมากมันก็จะเป็นพวก สามเกลือที่ยัดอยู่ข้างในใช่ไหมฮะเครื่องที่อยู่ข้างใน <laughs> มีคนละครึ่งคนละครึ่งนะกำลังทำอยู่ก็ผ่านมาก็ถ่ายให้ดูฮะร้านจ่าปรีชาขายแล้ว นี่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์นี้ครับ โทรมาได้เลยโทรมาได้เลยนะฮะ ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์กัน โทรศัพท์ <laughs> นี่ฮะ
ฮัลโหล
ขนาดไก่นี่ย่างเสร็จก็มาลงอยู่ในถัง
ฮัลโหล นี่เดี๋ยว อาจารย์โดโด้เขาจะ มาถ่ายอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว
มาอยู่ ไม่เป็นไรคุยไปก่อนครับคุยไปก่อน
มีอะไรเปล่า
นี่เขาก็มีบาง มีปิดอะไรไว้เรียบร้อยนี่
มา
นี่ สะอาดสะอ้านฮะย่างเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ตัวเท่าไหร่
140ครับ
140นะมาตรฐานที่ 140ตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ครับ ไม่จะไซส์เดียวครับผมจะคัดไซส์เดียว
ไซส์เดียวอ๋อคัดไซส์มาอยู่แล้ว 140ก็ถามเมื่อวันนั้นขายผมแค่100เดียวอะลดให้ใช่ไหม <laughs> ไปเขอไปรีวิวว่าตัวละ100ไม่ใช่นะ 140
140ครับ <laughs> อาจารย์ใช่ เอาเหรอจริงเหรออาจารย์ไปรีวิวตัว100เหรอ
เปล่าไม่ได้รีวิวบอกว่าเนี่ยผมไปซื้อมา100 บาทก็แสดงว่าลดให้ผม
ผมลดให้ครับ เป็นพิเศ
เป็นวิเศษแต่ว่าเดี๋ยวถ้าบอกมาจากโดโด้พาเที่ยวนะก็เดี๋ยวเรามาคุยกับทางร้านเดี๋ยวก็มีรถลาวาสอกให้แล้วกัน
ษ
นะครับนี่ มาร้านกระเพาะปลาแล้วผ่านมาก็เลยแวะมาทักทายครับ ยังขายอยู่ขายทุกวันเนาะ10 โมงเช้า
แล้วเป็นวันจันทร์
ยกเว้นวันจันทร์หยุด
ครับ
10 โมงเช้าสักกี่โมงหมดเนี่ยปกติแล้ว
ก็ประมาณบ่าย 3อาจารย์
เนาะบ่าย 3ก็ใกล้หมด
บ่าย 3 ครับใกล้หมดแล้วครับบ่าย
ละ
3 บ่าย 4ครับผม
มาก่อนบ่าย 3แล้วกันเนาะ ครับครับ ครับเดี๋ยวนี้มีเกิดลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาไม่อยากออกจากบ้านอ่ะ
ครับผม
ยังไงจ่าปรีชาเกิดเขาอยากกิน ทำไง
ก็สั่งทาง
ไปส่ง
LINE MAN ได้ครับ
โทรมาเบอร์นี้
เบอร์นี้ครับ LINE MAN
0873411864
ครับ LINE MAN ได้
แล้ว
ช่องทาง
อ๋อหมายถึง LINE MAN เข้าไปใน LINE MAN แล้วก็ search คำว่าไก่ย่างจ่าปรีชา
ใช่ใช่ครับ
ก็สั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้เลย
LINE MAN ก็มาสั่งอ๋อไล่ไปส่งโอเค
แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ใกล้ก็ให้ผมจัดส่งเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะคุยราคากันเงี้ย
ก็สับตรงนี้
แล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
แล้วเรียกมอไซค์ไปแล้วแต่ว่าไปจ่ายค่ามอไซค์เอง
ใกล้ๆได้ประมาณนี้
ก็โทรมา
ครับ
หรือบางทีเนี่ยตรงเนี้ยขับรถผ่านได้ใช่ไหมแต่จอดไม่ได้
ก็สั่ง
ก่อนถึงโทรมาสับไว้หนึ่งตัวรับลูกค้าก่อนรับลูกค้าก่อน
ครับ
นี่ฮะเนี่ยมาอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยถ้ารถยนต์ไม่ได้ก็ใกล้ถึงก็โทรมาก่อน ไก่หนึ่งตัวไก่สองตัวสับใส่ถุงรอไว้รถผ่านมาปุ๊บเปิดกระจกจ่ายตังค์แล้วก็
รับของไม่ได้เลย
รับของไปได้เลยมาดูอยากเห็นตอนนี้แหละยืนรอดูตอนสับไก่นี่แหละ นี่เครื่องในนี่ ที่ผมบอกว่าเครื่องในเนี่ย คือเครื่องที่เขายัดข้างในนี่เขายัดกันเต็มๆอย่างนี้เลยเนี่ย คนเขาติดใจตรงนี้ฮะแล้วเขาให้ไปหมดนะเขาไม่มีกั๊กเอาไว้เนี่ยฮะเครื่องในเนี่ย เรียกว่าไม่ใช่ยัดแบบเคลือบๆนะยัดเต็มตัว ยัดทั้งตัว
140 ครับ
เนี่ยนะ LINE MAN ก็มาเนี่ยฮะ LINE MAN ก็มาแบบนี้ น้ำจิ้มนี่ก็ทำเองเนาะ
ทำเองหมดครับ
น้ำจิ้มทำเองหมด เนี่ยรถมาแบบเนี้ยฮะปึ๊บแล้วก็จ่ายไปแล้วก็รับของไป นี่ ระวังร้อนหลัง <laughs> โดไปยืนพิงเตา
โอ้ยผมร้อนจริงๆ
<laughs> มาดูสับไก่ นี่ฮะนี่ที่ผมบอกว่าเครื่องในอ่ะเครื่องในอ่ะนี่ดู ไม่ใช่ว่าเลือกตัวนั้นมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกตัวฮะ วันวันหมดกระเทียมเป็น10 โลอ่ะ <laughs> พริกไทยกระเทียมรากผักชีเนาะแต่ว่าปรุงรสยังไงนี่ก็
ครับผมตาม
เป็นสูตรเฉพาะไม่เหมือนใครสูตรของจ่าปรีชา
สูตร
จริงๆจริงๆผมเรียก พี่อ้นเนาะ
จ่าปรีชาพ่อสมัย
จ่าปรีชาคือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนี่แสดงว่าสูตรตั้งแต่คุณพ่อใช่ไหม
ครับ50 กว่าปี
อ๋อขายสูตร50 กว่าปีแล้ว ถ้าเพื่อนๆเคยดูร้านข้าวแกงอ้นนอมอ่ะเช้าน่ะขาย10 โมงออกมานี่ฮะ
ครับขายข้าวแกงก่อนตอนเช้า
ข้าวแกงก่อนตอนเช้า งั้นวันนี้คงเท่านี้นะมาคลิปให้หายคิดถึง
ครับครับ
อัปเดตไก่ย่างจ่าปรีชาครับขอบคุณจ่าปรีชามากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
โดครับไปสวัสดีครับ
ครับครับโจ้ทานไก่ไหมวันนี้
ไม่
กินน้ำหิวน้ำ
ไปซื้อน้ำอยู่น้ำบอกเพิ่งทานไป เดี๋ยวก่อนผมมาเรื่อยฮะเดี๋ยวก็ตัวหนึ่งนี่ไปก่อนครับไปเที่ยวโดไปครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
ครับเพื่อนๆครับมาดูกัน กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
เขามีแบบใส่เส้นด้วยนะฮะ เอาเส้นใส่ลงไปก่อน มาจากร้านร้อนๆตรงนี้อันนี้คือพิเศษนะฮะ ที่เพื่อนเห็นใส่ถ้วยตอน ที่เขาตักทานที่ร้าน วันนี้ได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะฮะที่กรุงเทพอนุญาตให้นั่ง ทานได้ในร้านแต่ว่าต้องเว้นระยะห่าง เขาเรียกว่าอะไร 25% ของ ภายในร้านของเก้าอี้ภายในร้าน 50 บาท นี่ครับ ลงมาแล้ว นี่อย่างนี้เลย นี่ฮะ ร้อนร้อนร้อน ผมใส่น้ำส้มนิดนึง อุ้ย ให้ดู ใกล้ๆฮะ เขาใหญ่ๆเลยนะเลือดนี่ก็ ถุงละ1ชิ้นแต่ชิ้นนี่อย่างนี้เลย กระเพาะปลา กระเพาะปลา มีไข่นกกระทามี กึ๋นนะเขาเรียกว่ากึ๋นใช่ไหมฮะ กึ๋นไก่ นี่เนื้อไก่ ไม่ฉีกนะมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยแปะแปะ อย่างนี้เลย นี่ครับ แล้วก็นี่ตับนี่คุยหาตับ นี่ในหนึ่งชามอ้อมีอันนี้ใครไม่ทานก็บอกเขาได้นะฮะ เขาก็ไม่ใส่มาให้แต่ถ้าใครทานก็ใส่มาให้ โปรตีนไก่นะฮะ โปรตีนไก่ นี่ครับแล้วก็มีเส้นไม่ใส่เส้นไม่เอาเส้นไม่เอาหน่อไม่เอาอะไรเนี่ยบอกเขาได้ว่าเอาส่วนไหนส่วนไหนไม่เอาส่วนไหนบอกเขาได้ครับ โดโด้โดโด้เอาแก้วน้ำมาให้พ่อหน่อย นั่งทานห้องทำงานฮะ ที่ห้องกินข้าว ไฟเสีย หลอดนีออนเสีย ถ้าไปนั่งทานตรงนั้นมืดฮะถ่ายทำให้เพื่อนๆไม่เห็น ตรงนี้นี่โต๊ะทำงานก็เลย มาแอบนั่งทานตรงนี้ก่อน อร่อย รสชาติกลมกล่อมฮะ ดูไปดูมาถ้ามีอะไรเขียวๆหน่อยคล้ายๆราดหน้าเนาะ เลือด ก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ แวะ รับประทานแวะซื้อได้นะครับสำหรับร้านกระเพาะปลาเขาก็มี กระเพาะปลาคุณรวยนะครับ เดี๋ยวผมทำภาพหน้าจอ เข้ากระเพาะปลาคุณรวยถ่ายภาพหน้าจอให้เพื่อนดูตอนท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็ไก่ย่างจ่าปรีชา อยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละ ว่าร้านใกล้ๆกันเดินห่างกันประมาณ100 เมตร ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีเหมือนกัน ไม่ได้ซื้อมาชิมให้ดูเพราะว่าชิมไปในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วนะฮะ ก็ที่เพื่อนๆเข้าใจผิดมี FC เข้าใจผิดผมพูดว่าเครื่องในเขาเด็ดมากคำว่าเครื่องในหมายถึงที่ยัดข้างในอ่ะที่พอสับแล้วเห็นที่ยัดอยู่ข้างในอ่ะ อร่อยมากมันทำให้ไก่เขารสชาติไม่เหมือนใครแล้วก็ มันอร่อยตรงนั้นอ่ะ เขาก็ย่างแบบโบราณนะย่างถ่าน หมุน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  เนื้อไก่ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวนี้แต่ละร้านก็มี ให้ ซื้อไปส่งนะ สั่งไปรับประทานได้นะครับ สั่งไปรับประทานได้ โดนั่งกินขนม กินชามะนาวอยู่ข้างนอกครับ กีถามแล้ว ไม่กินโดโด้เนี่ยกินกระเพาะปลาได้แต่ถ้าสั่งเนี่ย จะไม่ต้องบอกว่าไม่เอากระเพาะปลา นี่ครับ โดเอามาให้โดมาหวัดดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
เอาหวัดดีครับ
สวัสดีครับก่อน
นั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่งเล่น
นั่งเล่น
นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนท้ายให้ดู ไลน์กลุ่มไลน์ของ หรือว่าลิงก์ที่จะเข้าไป สั่งซื้อกระเพาะปลา ร้านกระเพาะปลาคุณรวยนะฮะก็มี FC บอกอยากทานอยู่อยุธยาทำไงเดี๋ยวนี้ก็สั่ง Delivery ได้ นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ
ครับ